ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่ในเกม Among Us นะครับ คลิปนี้ต่อจากช่องเดิมนะครับ The Fuck P นะครับ เพราะว่า ช่องนั้นเครื่องเก่าผมพังพอดีครับ มาเล่นกันเลยนะครับ กด นะครับ เอาห้องนี้ก็แล้วกันนะครับ จอยเข้ามาแล้วนะครับ ครบ10พอดี ผมได้สีม่วงนะครับนี่ โอ้ไม่ได้เป็นนะครับ ห้องนี้ห้องหนึ่งอ้าวออกเกมไปคนหนึ่งครับ เอ้า เขาออกเกม รัวๆเลยครับ เอ้าไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาทำทางนี้นะครับ ไปข้างล่างนะครับ ใครอยู่ตรงนี้ก็ระวัง impostor มาสีเขียวครับสีเขียว สีเขียวแปลกๆนะครับ ระวัง impostor ด้วยนะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆท่อนะครับ โอเคนะครับห้องนี้ห้องหนึ่ง อ้าวเขาตัดไฟครับ ไปห้อง ไฟกัน ไม่ใช่ห้องนี้ครับ ห้องนี้เปิดไฟครับ เปิดโอเคนะครับ ไป ทำอันนี้ต่อนะครับ พูดช้าๆนะครับ ไม่ได้ แล้วค้างไว้แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ครับแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ครับ โอ้กว่าจะได้ครับ มีใครตายยัง ไม่รู้นะครับห้องนี้ห้องหนึ่งครับ <coughs> สแกนนะครับ สแกน ครับ โอเค นะครับ เอา ขอออกเกมกันเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนเรื่องเล่นเกมนี้นะครับ ไม่มีนะครับทักผมในห้องนี้ อ้าวทักผมหมดแล้ว นี่มาแล้วนะครับนี่ โอเคนะครับรอ รอนะครับ ห้องนี้วิ่งเร็วนะครับนี่ อ้าว สีเหลืองไปครับ อู้เขาคิวเยอะแล้วนะ เนี่ยเขาคิวเยอะแล้วครับ ถามว่าวัดก่อนนะครับ อันนี้เขา follow me อะไรครับเนี่ย คือสีเขียวเขาตามผมนะครับ โอเคครับ เอา skip นะครับ ข้าม skip ก็คือข้ามนะครับ เอาสีเขียวโหวตตัวเองครับ ไม่มีใครออกนะครับ ต่อนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ห้องนี้ผมสแกนยังโอเคนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งเพ่นพ่านนะครับ รอดูว่าเราจะไปเจอศพตรงไหน ผมสงสัยสี อันนี้มี impostor แค่หนึ่งคนนะครับ ผมสงสัยสีเขียวกับสีส้มครับ ทักไปครึ่งหนึ่งนะครับหนู โอเค สีส้ม เดี๋ยวผมอยู่สีส้มให้มันฆ่านะครับนี่ แต่ว่า เดี๋ยว สีน้ำตาลสีนี้ ทักเกือบจะ ใกล้จะอันนี้นะครับ คือใกล้จะหมดแล้วนะครับทัก คือพวกนี้ผมว่านะ กลุ่มเขาเกาะกลุ่มกันอะ ผมสงสัยสีเขียวมาก เราไปคาเฟ่ทีเรียนะครับ ห้องเริ่มต้น โอเค ถ้า impostor เขา kill อีก2 kill เรา ฝ่าย impostor ชนะนะครับ ฝ่ายฆาตกรชนะเลย รอก่อนนะครับ ผมว่าสีเขียวแปลกๆนะครับ เขาตามผม แต่ว่าเขาไม่คิวโอเค อ้าว ผมว่านะผมว่าสีส้ม สีส้มนะครับ นี่ สีส้ม yes ใช่ เดี๋ยวนะโหวตสีส้มนะครับ ถ้าเขาคิวอีกหนึ่งคิว คือ โอเค มาดูกันว่าสีส้มใช่ไหมครับ อ๋อ นั่นไงครับ โอเค ชนะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย